สวัสดีครับ ผมคุณแจ้นะครับ จากแจ้ Secondhand Channel ครับ วันนี้ผมมีสินค้ามานำเสนอเพื่อนๆนะครับ เป็น iPad ครับผม นี่ครับ เป็น iPad Generation ห้า นะครับผม ตัวนี้นะครับ อ่า เป็นสินค้ามือสองนะครับ นี่ครับ สภาพสวยนะครับ อ่า ดูสภาพก่อนนะครับ สภาพสวยเลย นี่ครับ ปุ่มโฮมสแกนนิ้วได้ครับ สแกนนิ้วได้ปกตินะครับผม ไม่ติด iCloud นะครับ เครื่องคลีนหมดนะครับผม ซื้อไปพร้อมใช้งานครับ อ่า ตัวนี้นะครับ จอจะเป็น เก้าจุดสี่ นิ้วนะครับผม นี่ครับ เป็น อ่า มือสองเครื่องศูนย์ไทยนะครับผม การใช้งานปกติหมดนะครับ จอสมบูรณ์ไม่มีเดทไม่มีไบต์นะครับผม ตัวนี้นะครับ สแกนนิ้วปกตินะครับ เป็นรุ่น Wi-Fi นะครับ ความจุ สามสิบสอง กิก นะครับ ตัวนี้ก็เป็นชิป เอ เก้า นะครับผม นี่ครับ ความละเอียดของกล้องก็คือ แปด ล้านพิกเซลนะครับ มี auto focus ด้วยนะครับ ถ่ายภาพพาโน พาโนรามาได้นะครับ อ่า เอาไปไลฟ์สดขายของอะไรได้หมดนะครับ ตัวนี้ลำโพงเป็นสเตอริโอนะครับ อ่า ลำโพงเป็นสเตอริโอ เสียงดัง นี่ผมเปิดให้ดูครับ การใช้งานสมบูรณ์นะครับ นี่ครับ
มีแค่อยู่รู้ไหม
นี่ครับ
ถึงแม้โลกมันจะสลายไป
เป็นสินค้ามือสองนะครับ
แต่รักของเราจะไม่สลายขอให้โลกสลาย
ทัชสกรีนไหลลื่นนะครับผม การใช้งานสมบูรณ์หมด แบตเบิดอึดมากครับ ตัวนี้ครับ แบตอึดนะครับ เพื่อนๆสนใจก็สอบถามได้นะครับผม ราคาไม่แพงครับ iPad Gen ห้า สามสิบสอง Wi-Fi ครับผม เพื่อนๆสนใจก็สามารถมาดูที่ร้านได้นะครับผม ราคาอยู่ที่ หกพันเก้าร้อย ครับผม ตัวนี้นะครับ พร้อมใช้งานครับผม ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ